สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน วันเสาร์นะคะ วันหยุดเนาะ วันนี้คุณสุก็อัดเป็น วี โอ สิบนาที เพราะอะไรถึงเมื่อกี้คุณสุไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วพอดี คุณสุจะอัดลง YouTube นะคะ ขอโทษนะคะ ปิดประตูแป๊บหนึ่ง พอดีไอ้คุณสุประชุมผู้ปกครอง อันนี้ก็ไปให้ประชุมผู้ปกครองทาง ทางไลฟ์สดนะคะ พอไอ้ทางไลฟ์เอาไลฟ์สดเนาะ มันก็เลยทำให้ เวลาเวลาในการที่ จะคุยกับเพื่อนๆสายนะคะ ตอนนี้เที่ยงเลยนะคะ แต่ประชุมเสร็จก็ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงมาเล่นเอา นะ เราเป็นผู้ปกครองเราก็ต้อง คุยกับหน่อยทราบข่าวของ ลูกๆและหลานเรานะคะ หลานนะคะไม่ใช่ลูกนะคะ คุณสุก็ ประชุมให้หลานค่ะหลานหลานไม่ใช่ลูก ลูกประชุมเสร็จแล้วตอนนี้หลานลูกโตหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่หลาน <laughs> วันนี้คุณสุนำเสนอด้วยผ้าอัดกาวนะคะ เนาะ เรามาคุยกัน ในสิ่งที่เราชอบเนาะถึงไม่ชอบไม่คุย <laughs> คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุนะคะเนาะ ในอาจจะมาแบบโลกโลกโลกเพราะคุณสุไลฟ์สดเพิ่งจบเมื่อกี้นะคะ ใส่ผ้าถุงก็ใส่ซับ อัดกันนะคะ อ่าคุณสุใส่ผ้าถุงอัดกาวนะคะอัดกาวที่มาเมื่อวานเนี่ยนะคะผ้าถุงอัดกาวนะคะอัดกาวเรียบร้อยนะเป็นลายมาใหม่เป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายทั้งหมดไม่มีแซมนะคะคุณสุจะไม่ขายผ้าผ้าพิมพ์หรือผ้า แซมไหมแซมอะไรเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใส่ไม่สบายคุณสุชอบผ้าฝ้ายนะคะชอบชอบสิ่งไหนทำสิ่งนั้นชอบสิ่งไหนขายสิ่งนั้นนะคะ อันนี้คุณสุใส่เสื้อลูกค้านะคะอกสามแปดนะคะที่อยู่ในหุ่นลายดอกรักเนาะ เพราะว่าคุณสุก็ใส่หุ่นไว้นานแล้วเพราะว่า คุณสุเสื้อตัวนี้คุณสุทำคอลึกนะคะเพื่อให้ลูกค้าใส่สบายๆนะคะอ่าคอสามดอกสามดอกจะใส่สบายนะสองดอกก็จะ ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าสามดอกก็คือปั้วสบายไปเลยนะคะใส่สบายมาก <laughs> สบายกว่าเสื้อตัดนะคะสบายกว่าเสื้อตัดนะคะตัวนี้ก็คือ อกสามแปดก็เลยใหญ่กว่าคุณสุคุณสุใส่อกสามห้าสามหกนะคะก็ใหญ่หน่อยน่าจะพอดีกับลูกค้าแต่ แต่คนไหนชอบรวมๆก็ใส่ได้นะคะสามหกก็ใส่ได้สามเจ็ดก็ใส่ได้นะคะ แต่ค่าสามแปดสามเก้าใส่ได้พอดีนะคะเพราะเป็นไซส์เป็นไซส์ของลูกค้าเนาะ อันนี้คุณสุก็นำเสนอ ผ้าอัดผ้ากาวลายขีดลายลายขีดนะคะลายสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะเป็นลายมาใหม่นะคะเขาจะทอมอมอนะคะสีมอมอสีตุ่นตุนนะคะสีเหมือนผ้าเก่าๆนะคะ เขาดีไซน์ใช้ได้นะคะเหมาะสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็ลายเขาใหญ่เหมาะกับ ใส่เสื้อถักนะคะเหมาะกับใส่เสื้อถักนะคะตัวนี้ก็ ลายอะ แพรวานะคะ สีม่วงแต่มีคนซื้อแล้วนะจ่ายตังค์เรียบร้อยนะคะคุณสุขายก็คือสองร้อยแปดสิบนะคะสองร้อยแปดสิบ สองผืนห้าร้อยห้าสิบนะคะสี่ผืน หนึ่งพัน นะคะคุณสุจะลดตามสเต็ปนะคะไปมาไปเร็วมาเร็วกับไรนิดหน่อยไม่ว่ากัน <laughs> แต่อย่าให้ขาดทุนเนาะ <laughs> ให้พอไปให้พอเอาแม่ไปได้ค่าขนมหลานคุณสุทำในสิ่งที่คุณสุมีความสุขคุณสุก็จะทำไปนะคะคือคุณสุไม่หวังจะให้รวยหรือว่าขายให้ได้กำไรเยอะๆคือให้รวยไม่ใช่นะคะขายไปเพราะว่าชอบอะชอบก็เลยขาย <laughs> ชื่นชอบนะคะชื่นชอบก็ขายก็แค่นั้นเองนะคะ โอเค พอดีคุณสุปรับพัดลม เพราะมันเที่ยงแล้วค่ะแดดจ้าส่องระเบียงตามหลักคุณสุต้องเข้าบ้านแล้วนะตอนนี้คุณสุยังอัดไม่จบนะคะ เสื้อตัวนี้ก็คือลายดอกมะเขือนะคะสุเพิ่งสอยซับใส่นะคะพอดีลูกค้าบอกว่าเอาเอาซับสีเข้มคุณสุก็เลยสอยสีเข้มเมื่อเช้านี้นะคะเมื่อเช้าแล้วค่ะสิบโมงประชุมผู้ปกครองไปด้วยสอยไปด้วย <laughs> ไลฟ์สดประชุมนะคะพอเสร็จก็เล่นเอาเหนื่อยนะคะโอเคตอนนี้เราก็จะมาคุยเรื่องผ้าถุงอัดผ้ากาวนะคะอัดผ้ากาวเนาะตัวนี้นะคะยาว สามสี่สามห้านะคะใส่ได้สบายคุณสุสูงร้อยหกสิบก็ใส่ถึงตัวม่องนะคะตัวม่องเลยนะคะก็น่าจะพอดีนะพอดีสำหรับเพื่อนๆนะคะ โอเคถ้าไง คุณสุ มีโทรศัพท์มาคุณสุจะดอก พอดีคุณสุอัดอยู่นะคะ โอเค คุยต่อเนาะ เพิ่งได้ห้านาทีแล้วให้สิบนาทีก่อนนะคะ คุณสุจะมาเสนอ ตัวที่คุณสุใส่นะคะตัวที่คุณสุใส่เนาะมา ตัวแพรวาที่ในหุ่นใส่นะคะตัวแพรวาในหุ่นใส่ก็จะมีสีเทานะคะสีเทาเนาะสีเทานะคะ พอดีคุณสุเปิด สีเทาสีเทานี่ก็สวยเรียบดีนะคะสีเทาก็คุณสุมีสองผืนนะคะ สีเทาก็จะ เรียบร้อยแต่คุณสุก็เคยขายอยู่แล้วเนาะ
สองร้อยบาทครับ คุณสุมาลา
สองร้อยบาท โอ้ยปิว อ่ะ
ครับผม
ครับผม พอดีขนส่งมาส่งของ คุณสุมาส่งของต้องรับของเนาะ เบรกไม่ได้นะ โอเคคุยกันต่อนะคะ สุซื้อน้ำอ้อยค่ะ ลูกชายว่าให้ว่าแค่น้ำอ้อยสั่งซื้อเลยย่าเอ้แม่ น้ำอ้อย โอเคสีเทาไปแล้วเนาะตอนนี้ สีเขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์นะคะ เขียวมิ้นท์เนาะ โอเค เขียวมิ้นท์นะคะ ถ้าในกล้องจะออกฟ้าๆนะที่จริงตัวจริงเขาก็เขียวมิ้นท์นะคะ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะสองผืนห้าร้อยห้าสิบสี่ผืนหนึ่งพันนะคะ เนาะ คุณสุจะกองไปทางไหนเนี่ย งงๆตัวเองเหมือนกันนะคะแต่มันดีอย่างนะคะมันอัดผ้ากาวแล้วไงก็ไม่ยับเนาะ <laughs> พูดไปก็พือๆไปนะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เก็บริมให้เรียบร้อยนะพอดีคุณสุเปิดพัดลมเนาะ เก็บริมให้เรียบร้อย ตัวนี้น้ำเงินนะคะ โอ้ยคุณสุตัวเล็กนะคะ ต้องหมุนเข้าลึกๆเลยหมุนเข้าลึกๆตัวนี้น้ำเงินค่ะน้ำเงินนะคะ น้ำเงินลายเขาเด่นดีนะคะ พอดีคุณสุเปิดพัดลม <laughs> ก็เลยพือๆนะคะ พือๆคุณสุอาจจะจะอัดสองคลิปให้นะคะ นะคะน้ำเงินแพรวานะคะอัดกาวเรียบร้อยเย็บผืนเรียบร้อยนะคะ นะคะสีเทาคุณสุมีสองผืนนะคะสีเทา จะสั่งมาสองผืนนะคะแต่นี้ก็สีชมพูบานเย็นนะคะ ชมพูบานเย็นเนาะ หวานหวานเลย ชมพูบานเย็นแพรวานะคะ สองร้อยแปดสิบนะคะ โอเค แต่ก่อนคุณสุขายสามร้อยหรือสองร้อยเก้าสิบนะคะ ถ้าคุณสุรับมาถูกล็อตไหนคุณสุรับมาถูกคุณสุก็ขายถูกล็อตไหนคุณสุรับมาแพงคุณสุก็ขายแพงนะคะคุณสุขึ้นขึ้นอยู่กับ ต้นทุนของคุณสุนะคะ คุณสุใส่ผ้าถุงหลวมไป <laughs> เกาะคุณสุใส่ตะขอไงคะตะขอ ใส่อะไรนะเข็มกัดเนาะพูดผิด เดี๋ยวคุณสุขอปรับพัดลมแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคตอนนี้ เรามาแบบที่คุณสุใส่นะคะ คุณสุใส่นี่จะออกชมพูม่วงๆนะคะ เทาๆนะคะฟ้าฟ้ามอมอ <laughs> ตอบสียากอันนี้เป็น ส้มมอมอนะคะส้มมอมอแล้วก็ ออกหัว ออกน้ำตาลไม่ไหม้หรือว่าก็แดงไม่ไหม้นะคะ นะคะแดงไม่ไหม้นะคะสวยดีนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ สีเขาตุนๆนะคะ สีเขาไม่ได้สดแจ๊บเลยนะคะ สีตุนๆเหมาะกับวัยของเรานะคะ วัยของเราก็คือวัยหกสิบนะคะ หกสิบอัพหกสิบอะไรแบบนี้นะคะ สีมอมอสีเรียบๆไม่ฉูดฉาด แต่สีเขาลายฉูดฉาดดี แต่สีเขาผสมมอมอนะคะ ใส่แล้วก็ดูเด่นดีสวยดีนะคะ โอเค อันนี้ก็สีแดง แดงช้ำๆหน่อยเนาะ แดงอมส้มๆนะคะ นะคะ สวยดีนะคะ สุลองเอามาขายดูลองตลาดดูนะคะ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ สองผืนสองผืนห้าร้อยห้าสิบนะคะ สี่ผืนหนึ่งพันบาทนะคะ ถ้าใครอยาก ได้กำไรเยอะก็เอาสี่ผืน นะคะ เด่นดีนะคะ สวยดีเนาะ เพราะว่าลายก็สวยค่ะ ลายข้างล่างก็สวยเนาะ ขายประกอบเรียบร้อย งานเรียบร้อยค่ะ งานเรียบร้อยนะ ใส่แล้วก็แนบกับตัวนะคะ ใส่สบายนะคะ ผ้าไม่หนักนะคะ ผ้าไม่บัก ผ้าไม่หนักแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะคะ งานคิดเขาก็สวยนะคะ จกเขาก็สวยนะ ใช้ได้ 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 ใช้ได้นะคะ ไม่ ไม่หลอกลวง ไม่หลอกลวงนะคะ สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ นะคะ โอเคนะคะ สุก็จะทาบให้ดูนะคะ เวลาเข้ากับเสื้อถัก ที่คุณสุทาบคือคุณสุอยากให้เพื่อนเห็นว่าเข้ากับเสื้อถักเขาโอเคนะคะ คือเขาสวยในลายไทยนะคะลายไทยนะคะ อ่า ตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้เทา คุณสุชอบสีเทา สีน้ำตาล สีเหลืองทอง สีครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสุเวลาเห็นสีที่ชอบคุณสุก็จะบอกว่าให้สวย แต่อาจจะไม่สวยสำหรับคนอื่นนะคะ แต่มันสวยสำหรับคุณสุ <laughs> มันสีผู้ดี สีเรียบๆนะคะ สีเรียบร้อยนะ ตีนเขาทอด้วยเขียวมิ้นนะคะ ยกดอกด้วยเขียวมิ้นนะคะ ขีดเขาเป็นเขียวมิ้นผสมนะคะ ผสมเทาผสมแดงนิดๆนะคะ เนาะ เดี๋ยวนี้คุณสุชอบค่ะ คุณสุชอบ โอเค ตัวนี้สี ข้างนะนะคะ แดงช้ำๆ ก็เรียกสีข้างนะ ภาษาอีสานก็เรียกข้าง สีคัดสิ สีดูโอเคนะคะ สีแดงข้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไงคุณสุปรับวีโอเป็นคลิปสองนะคะ เดี๋ยวต่อกันเนาะ